มาดูวิธีห่อต้มใบกะพ้อกันค่ะ ก่อนห่อ ถ้าใบกะพ้อใหญ่เกินไปก็ฉีกออกค่ะ จากนั้นก็นำใบกะพ้อมาพับเป็นกลวยค่ะ เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปค่ะ ถ้าผัดข้าวเหนียวสวย อย่าใส่ให้แน่นเกินไปนะคะ จากนั้นก็ดูวิธีห่อตามในคลิปได้เลยค่ะ ห่อเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตัดส่วนที่ยาวออกนะคะ ตัดให้สั้นเหลือแค่นี้ค่ะ เมื่อตัดหมดแล้วก็รอนำไปต้มค่ะ เราต้มใช้เตาถ่านนะคะ รอชมต่อคลิปหน้าค่ะ